ถ้าใครยังไม่ได้ดูรายการ Top Tournament EP ที่แล้วเนี่ย ขอให้ทุกคนกดลิงก์มุมขวาบนด้านนี้ใช่ไหม แล้วก็เข้าไปดู EP ที่แล้วกันก่อนนะ เพราะวันนี้จะมาเล่นต่อจาก Top Tournament สาย Defense EP ก่อนนะ ที่เล่นค้างไว้นะฮะ โดยวันนี้ก็จะเป็นรอบ 16 คนจะไปถึงรอบ 8 คนเลยนะฮะ เพื่อหา 4 ตัวสุดท้ายที่จะเอาไปชิงแชมป์กันในคลิปหน้าอีกทีหนึ่งนะครับผม Top Tournament นะฮะจะเป็นรายการที่ผมจะหาสุดยอดของ Beyblade แต่ละสายด้วยการเอาสายแต่ละสายนั้นน่ะมา battle กันนะฮะแน่นอนตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงสาย Defense ซึ่งเป็นสายสุดท้ายแล้ว แชมป์ตัวอื่นเนี่ยก็มีอยู่ใน playlist หมดแล้วนะ ก็สามารถกด playlist ที่ผมแนบไว้ที่มุมขวาบนได้เช่นเดียวกันนะ เรามาติดตามกันต่อไปเลยดีกว่านะฮะว่าวันนี้จะมีสาย Defense ตัวไหนที่เป็นสาย Defense ในดวงใจของคุณเนี่ยเข้ารอบไปกันบ้าง ไม่รอช้าแล้วดีกว่า ไปดูกันต่อเลยครับ จบไปแล้วกับรอบแรกนะฮะ เรามาหา 8 คนกันนะ ที่จะได้เข้าไปสู่รอบ 8 คนสุดท้ายนะ แต่จะมีคู่หนึ่งเนี่ยที่ได้เข้าไปแล้วนะ เพราะว่าตารางมันไม่ลงตัวนะฮะ ก็จะมีบางคู่ที่ต้องสู้กันมากกว่าเนาะ ก็เหมือน EP ที่แล้วเลยที่บางคู่มันก็จะไม่ลงตัวผมก็เลยต้องแบบเปลี่ยนตารางให้มันเป็นอย่างเงี้ยเนาะ ตัวแรกคู่แรกที่เราจะมาเจอกันนะ Leone นะ Pre Hybrid View นะ ตัวเดียวเลยปะเนี่ยที่ได้เหลือมาอยู่รอบนี้ ใช่ Pre Hybrid View ตัวสุดท้ายที่ยังอยู่ในรอบนี้นะ เจอกับ Grand Cetus ไม่น่าจะได้อยู่หลังจากจบรอบนี้แล้วแหละ <laughs> คิดว่า Leone ไม่น่ารอด อุ้ย โอ้ย แต่เป็นไปได้ถ้า Leone แข็งได้เนี่ย อาจจะชนะเซตัสก็เป็นได้นะฮะ โอ้ เจาะเข้าไป หลบไว้ หลบไว้ โอ้โห Leone ไม่รอดแล้วอ่ะ เรียบร้อย Grand Cetus เข้าไปก่อนเลย ต่อมาเป็น Variares เจอกับ Grand Capricorn นะ เจอตัวที่ไหลเก่งๆได้แบบนี้เนี่ยผมเอาหมุนขวาสู้ไปเลยแล้วกันนะฮะ เพราะว่าถ้าดุดหมุนเนี่ยยังไงก็น่าจะแพ้เขานะ เพราะเขาไหลดีกว่า ติดแค่ว่าต้องชนให้โดนเท่านั้นเอง ถ้าชนไม่โดน Variares ก็จบเหมือนกัน โอ้ย ชน แม่นๆออกไป <laughs> แน่ ยังอยู่ในรอบนี้ได้นะฮะ ถือว่าโอเคเลย หวังว่าจะไม่เข้าลึกกว่านี้นะฮะ แล้วก็หวังเหมือนกันว่า Jade Jupiter เนี่ยจะไม่ได้เข้ารอบต่อด้วย <laughs> จะได้ไม่ต้องไปเจอกัน <laughs> แต่ผมว่าเจดเข้ารอบแน่เลย เพราะเขาต้องเจอกับ นี่ Ldrago Assault นะครับผม ดูทรงแล้วเจดเข้าต่อแน่เลยอ่ะ เรามาเชียร์ Assault ดีกว่า <laughs> ไม่ต้องเราก็ได้ ผมเชียร์คนเดียวก็ได้ <laughs> ขอให้รอบนี้จบไปโดยไม่มีใครเสียตังค์นะฮะ ไป โอ้ยโอ้โห ดีดออกไปแบบไร้เยื่อใย เจดก็ได้เข้ารอบต่อไปเลยในรอบนี้ถ้าเกิดเจดชนะตัวต่อไปเนี่ยแล้ว Variares ก็ชนะเนี่ยมันก็จะไปเจอกันแล้วนะมาต่อกับคู่นี้เลยนี่ก็คือ Rock Crow เจอกับ Chris Cygnus นะ Rock Crow ไม่น่าจะอยู่ได้อะผมว่า Chris Cygnus น่าจะได้รอบนี้ไปนะมาเอาใจช่วย Rock Crow กันดีกว่าเผื่อ Rock Crow จะได้เข้าต่อเอาจริงก็คงไม่อยากจะเชียร์เท่าไหร่หรอกตัวมันแบบ no name เกินบางทีก็แอบคิดนะว่าผมน่าจะจัดทัวร์นาเมนต์จากแค่ตัวที่มันทำเป็น product อะตัวในเรื่องก็ช่างมันแต่แบบ มันจะรู้สึกไม่ครบไง ในเรื่องมันก็แบบมีอะเพราะฉะนั้นมันก็ต้องเอามาจัดด้วยถูกป่ะล่ะ จะมีดีดออกกันไวๆไหม Rock Crow ยังเหนียวอยู่นะฮะ โอเคไม่เหนียวแล้วเรียบร้อยเฮ้ยมันไวมากเลยว่ะ สาย defense มันไวดีเหมือนกันเนาะ Kries Cygnus ก็เข้ารอบไปนะฮะฮันแน่คู่ต่อมา Rock Aries นะครับเจอกับ Rock Serpent คู่นี้รีบๆเล่นดีกว่าไม่น่ามีอะไรน่าสนใจเท่าไหร่ <laughs> Rock Aries ตัวสีดำของ DJ นะ ใครเข้าก็เหมือนกันอะคู่นี้แต่ผมว่า Rock Serpent น่าจะชนะนะ White Defense อะขี้โกงอยู่แล้วนะฮะ นี่ เอลิสเริ่มไปแล้ว เอลิสเริ่มไปนะ ในกล้องไม่รู้เห็นไหมแต่ว่ามันส่ายกว่า White Defense เยอะเลยนะไปละเอ็นละ เรียบร้อย Rock Serpent เข้ารอบต่อ มา คู่นี้ดีกว่า Gravity Perseus เจอกับ Basalt Horogium เอา Gravity Perseus หลบไปหมุนซ้ายแล้วกันนะเผื่อว่าจะมีลุ้นมากขึ้นนะ เฮ้ย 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 ยังไม่ทันได้ตั้งตัวเลย บ้านะ หนักมากเลยนะเนี่ยดันไปอยู่ถูกมุมเฉยโดนเขาแบบสะกิด เรียกได้ว่าสะกิดเลยแทบไม่มีเสียงเมื่อกี้ทุกคนได้ยินเสียงว่าเสียงมันเข้ากล้องมามันดันแบบปักแล้วก็ปลิวเฮ้ย <laughs> สบประมาทซะแล้วโอ้โห Gravity Perseus หมุนซ้ายปุ๊บชนะเลยผมนับรอบนี้แล้วนะแต่ผมอยากลองอีกรอบอะว่ามันจะเป็นยังไงอะอันนี้แถมให้หน่อยแล้วกันนะ อยากรู้ว่ามันสามารถเกิดขึ้นได้บ่อยๆไหมอะ โอ้ย เนี่ย ปกติแล้ว Perseus ต้องปลิวดิทำไมรอบนี้ Basalt ปลิวอะ เนี่ยดูดิ โอ้โห เมื่อกี้ over มาก โอ้โห แต่ว่านับรอบเมื่อกี้ไปแล้วนะ ถือว่าชนะไปแล้วมันลงสนามกันไปแล้วอ่ะ เพราะฉะนั้น Basalt Horogium โหตัวเต็งของผม ผมคิดว่ามันแชมป์แน่ๆนะเนี่ย ตัวเต็งผมตกรอบซะแล้วนะฮะ โอ้โห เนี่ยพอเป็นรอบน็อกเอาท์เดี่ยวๆอย่างนี้อะไรมันเกิดขึ้นได้หมดจริงๆเลยนะ Gravity Perseus ก็เข้ารอบไปอย่างนี้เลยนะ อันนี้ไม่คาดคิด ไม่คาดคิดสุดๆเลย จริงๆคู่สุดท้ายมันเป็นคู่นี้นะฮะ แต่ว่าได้เข้ารอบไปฟรีๆเลย เพราะว่าตัวมันหารไม่ลงตัวนะฮะ นี่ก็คือเข้าสู่รอบ 8 คนสุดท้ายแล้วนะฮะ แน่นอนเราจะมาหาให้เหลือ 4 คนนะ เพราะว่า 4 คนนี้ก็จะไป battle กันต่อในคลิปหน้านั่นเอง เราเอาตารางแบบย้อนกลับดีกว่า ไหนๆคู่นี้ก็เป็นคู่ต่อไปที่จะต้องเล่นผมเล่นจากล่างขึ้นบนแล้วกันนะ ไม่ได้ตามลำดับแบบเมื่อกี้นะ Counter Scorpio นะฮะ เจอกับ Rock Aries ของ Toby ผมเชียร์ Rock Scorpio แล้วกัน สีมันสวยกว่า โอเค เอ้ย ไม่ใช่ Rock Scorpio ดิ Counter Scorpio เออ พูดผิด เออ แล้วมันก็ชนะจริงๆด้วยนะ นี่ สีแดงวนรอบๆแล้วเท่มากเลย ใครหาเจ้าตัวนี้มาเป็นมือสองแล้วมันแบบไม่มีสติกเกอร์มาให้ ผมแนะนำให้หาสีแดงมาแต้มหรือว่าหาสติกเกอร์มาแปะนะ เพราะว่าตอนมันหมุนแล้วมีสีแดงมันสวยจริงๆ ตอนแรกผมไม่ชอบตัวนี้เลย จนกระทั่งมันมีสีแดงขึ้นมา เท่เลย แล้วก็เข้ารอบไปเป็นคนแรกเลยนะฮะอย่างนี้เข้ารอบ4คนแล้วดิใช่ไหมดันเป็นคู่ที่แบบว่าดันเสริมมาพอดีนะฮะทำให้เขาเข้ารอบ4คนสุดท้ายไปเลยนะ มาดูคู่ต่อมานะฮะถ้าเกิดว่าชนะ Basalt Horogium แล้วมาแพ้รอบนี้โง่ๆนะ <laughs> ไม่ปล่อยไว้แน่ <laughs> เอาเขาหมุนซ้ายดีกว่าวะ เขาหมุนซ้ายน่า จะทำอะไรได้มากกว่า เมื่อกี้ก็ชนะด้วยหมุนซ้ายนะ โอ้ยเจอกันแรงตั้งแต่แรกเลย ดูเหมือนจะไม่มีการดีดกันแรงแบบเมื่อกี้แล้วนะฮะ แต่ Perseus เอียงว่ะ ทำไมเอียงแต่แรกเลยอะ แต่เดี๋ยวดูดหมุนได้อยู่ดีนะ เพราะเขาหมุนคนละด้าน White Defense เหมือนกันด้วยนะสองตัวนี้ก็ดูกันไปยาวๆเลย นั่งดูดูดหมุนว่าใครจะเป็นคนล้มก่อนดีกว่านะฮะ อย่ามาแพ้ง่ายๆนะ Perseus อย่ามาแพ้ง่ายๆ เฮ้ย Perseus นะฮะ ชนะนิดหนึ่งนิดเดียวเองเมื่อกี้ผมว่าผมดูไม่ผิดนะแต่ว่า Perseus น่าจะเป็นฝ่ายชนะไปนะเพราะว่า Serpent เนี่ยพอ track เขาเป็นอย่างนี้เขาทิ่มลงไปก่อนแล้วเขาหยุดเลยนะแต่ว่า Perseus เนี่ยมันกลมกว่าไหลต่อได้ เข้ารอบ4คนสุดท้ายอย่างนี้ค่อยคุ้มที่ชนะมาหน่อยคู่ต่อมา ไม่ Jade Jupiter เจอกับ Kries Cygnus นะ ตัวเทพทั้งคู่เหมือนกัน 4D ทั้งคู่อีกต่างหากนะเชียร์ใครไม่รู้ผมเชียร์ซิกนัส <laughs> ไป โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย what วิ่งเป็น attack เลยนะฮะเจดเรา ป้าบป้าบ ป้าบป้าบป้าบโอ้โหชนไม่หยุด ชนไม่หยุดโอ้โหชนไม่หยุด แต่ชนจนเสียแรงค่อนข้างจะมากแล้วนะฮะ เมื่อกี้เจดขึ้นไปไต่ขอบเฉยเลยอ่ะเป็นสาย attack เลย โอ้ยโอ้ยอ่อนอ่อนเจดอ่อน เรียบร้อยโอ้โห บอลอยู่ครบใช่ไหมโอเค บอลอยู่ครบนะ <laughs> คริสซิงนัทก็เป็นฝ่ายเข้ารอบไปในรอบนี้นะฮะและเจดก็รอดพ้นจากการโดน Variares แล้ววุเล่ <laughs> เช็คสภาพกันสักหน่อยไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไม่มีอะไรพังแน่นะฮะ <laughs> เมื่อกี้ขึ้นไปไต่เฉยเลยอ่ะไต่แบบงงๆอ่ะเดี๋ยวผมเล่นให้ดูอีกรอบแล้วกันแต่ว่าถือว่านับรอบเมื่อกี้ไปแล้วนะเพราะอยากรู้ว่ามันผมว่ามันไม่น่าจะเกิดขึ้นปกตินะไอการที่เจดขึ้นไปไต่แบบนั้นอ่ะ ถือว่าแถมให้นะเพราะว่าเจดไม่ได้ไปต่อเนาะก็ ให้ดูสนุกสนุกแล้วกันรอบนี้ อ๋อ แต่เหมือนเจดก็จะไม่ชนะอยู่ดีนะถึงไม่ไต่ขอบนะฮะก้นยางมัน หมุนได้แป๊บเดียวอะ ปาดปาดปาดเรียบร้อยเจดก็ออกไปแล้วนะแต่ก็ยังมีตัว 4D ที่เป็นซิกนัสยังได้เข้ารอบไปอยู่สมเป็นทีมเนเมซิสจริงๆเลยแต่ว่า หัวหน้ามันตกรอบตั้งแต่รอบแรกๆเลย <laughs> เนเมซิสเนี่ยไปก่อนเลย ในรอบสุดท้ายนะแกรนซิตัสเจอกับเจ้า Variares นะผมเอา Variares หมุนขวาดีกว่าเพราะว่า Grand Cetus นี่มันไหลไม่ได้นะแต่ว่า Variares ก็ไหลไม่ได้เหมือนกันมันนั่งดูดหมุนกันไปมันก็แบบ กลัวจะเสมอเอานะฮะก็เลย ไปยัดขวาคู่ซะเลย ปัดปัดปัด โอ้โห โอ้โห สะท้อนตัว 4D ออกได้นะผม Grand Cetus นี่เห็นไหมตัวเต็งจริงๆเลย Rubber Sharp มันโหดอย่างนี้นี่เองนะครับผมก็เลยเข้ารอบไปเลยกับเจ้า Grand Cetus ตัวนี้นะแล้วเราก็ได้ครบ4ตัวที่จะต้องมาเจอกันในรอบหน้าแล้วนะนี่คือโฉมหน้าของ4ตัวที่เข้ารอบ4คนสุดท้ายแล้วต้องมาเจอกันในสนามหน้านะก็มีตัวที่ผมคาดคิดไว้อยู่แต่ก็มีตัวหลายๆตัวที่ผมไม่ได้คาดคิดไว้นะอย่างเจ้าคริสซิกนัสเนี่ยผมไม่ได้ชายตามองเลยนะฮะคิดว่ามันแบบว่าถ้ามันเจอตัว 4D ตัวอื่นอ่ะมันอาจจะแบบ ไม่ค่อยได้เท่าไหร่มันยังแพ้ Attack บางตัวเลยนะถ้าผมจำไม่ผิดนะ Kries Cygnus เนี่ยไอเนี่ยไอสองตัวเนี้ยผมผิดคาด เพราะว่าไอ Counter Scorpio เนี่ยผมไม่รู้สึกว่ามันเก่งอยู่แล้วแต่ไอ Gravity Perseus เนี่ยมันดันมาเจอกับเจ้า Basalt Horogium แล้วโขกออกไปเฉยเลยนะ ผมเชื่อว่า4ตัวนี้เล่นอีกรอบก็ไม่ได้4ตัวนี้เหมือนเดิมแน่นอนนะต้องมีตัวหนึ่งออกไปแล้วมีตัวไหนเข้ามาแน่นอนเพราะว่าในใดๆก็คือเบเบดมันก็ขึ้นอยู่กับดวงด้วยนะฮะมันไม่ใช่ว่าแค่ตัวนั้นเก่งแล้วมันจะชนะไปซะทั้งหมด <laughs> แต่ในครั้งนี้ผมก็เล่นออกมาได้ประมาณนี้นะใน part หน้าแน่นอนเราจะเอามาเจอกับทั้งสนามทอร์นาโดทั้งสนาม square ทั้งสนาม Zero G นะฮะแล้วก็ BB10 อันนี้นะ4สนามกันเลยนะฮะเพื่อตัดสินว่าใครจะเป็นที่1ใน4ตัวนี้นั่นเองนะครับผมเดากันไว้ก่อนได้เลยก็ได้นะว่าใครจะได้เป็นตัวสุดท้ายนะถ้าให้ผมเดาเนี่ยผมว่าผมเชียร์ให้มันเป็นเข้าทีม 4D กับตัวที่เหลือแล้วกันเพราะว่าตัวที่เข้าไปแล้วเนี่ยมันเป็นแบบว่า 4D ไปหมดแล้วอ่ะถ้าเกิดหยิบแบบ ตัว 4D มาอีกตัวอะไรเงี้ยก็ มันก็ดูเข้าเซตกันดีผมเลยเชียร์ Kries Cygnus ให้ได้แล้วกันนะฮะแต่ว่าสุดท้ายแล้วต้องมาดูกันอีกทีนะว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรียงตัวที่เล่นวันนี้สวยๆก่อนนะ จะว่าไป L-Drago Guardian นี่ก็ตกรอบไปใช้ได้เหมือนกันนะผมว่ามันเก่งกับหมุนซ้ายจริงๆอ่ะแต่มันไม่ได้เก่งกับหมุนขวา ก็ถ้าเกิดใครอยากเจอกับตอนที่มันหมุนซ้ายบ่อยๆเนี่ยก็สามารถดูได้ที่ Beyblade Data ตอน L-Drago นะลงไว้เป็น Beyblade Data ตอนที่ยาวที่สุดเพราะมีถึง3 part ด้วยกันเลยซึ่งผมว่าทำแล้วสนุกมากนะ part นั้นอะรู้สึกว่า L-Drago นี่เป็นตัวที่ทั้งเล่นสนุกแล้วก็พูดถึงก็มีอะไรให้พูดถึงตลอดเวลาข้อมูลมันเยอะเป็นหนึ่งตัวที่แบบข้อมูลเยอะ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 แบบไม่มีตัวอื่นแล้วที่ข้อมูลจะเยอะเท่า L-Drago นะฮะเพราะฉะนั้นก็อยากให้ดูกันจริงๆนะต้องมานั่งสลับไอ้นี่กลับคืนนะเพราะว่าเมื่อกี้ถอดเพื่อเปลี่ยนเป็นเหล็กนะปกติผมเก็บไว้ให้มันเป็นพลาสติกอย่างนี้นะฮะยกเว้นตัวนี้ปกติในเรื่องมันเป็นพลาสติกแต่ว่าผมใส่เป็นเหล็กไว้เพราะว่าน่าจะเป็นตัวที่ผมเอามาเล่นได้บ่อยๆอะเนาะ part สุดท้ายเนี่ยไม่รู้จะเล่นให้ดูได้ไวขนาดไหนนะแต่ก็จะพยายามรีบเล่นให้ดูให้ได้นะฮะเชื่อว่าหลายๆคนต้องรอรายการนี้อยู่แน่นอนนะ อยากจะเห็นตัวสุดท้ายเนี่ยมันไปยืนคู่กับบัลลังก์กับแชมป์ที่เหลือแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมมารีบเล่นให้ดูแน่นอนอ่ะกว่าจะเรียงครบ <laughs> นี่แหละก็คือทั้งหมดที่ผมมาลงเล่นในวันนี้ให้ทุกคนได้ดูกันถ้าดูคลิปมาถึงตรงนี้แล้วรู้สึกสนุกแล้วก็สามารถช่วย support ผมได้ง่ายๆแค่เลื่อนมือลงไปนะฮะกดไลค์กด Subscribe นะครับผมแค่นี้ก็สามารถทำให้คนอื่นเนี่ยสามารถเห็นคลิปของผมได้มากขึ้นแล้วนะแล้วก็จะเป็นกำลังใจต่อตัวผมอีกด้วยมีความคิดเห็นอะไรนะฮะเชียร์ตัวไหนตัวไหนไม่น่าเข้ารอบตัวไหนแบบโอ้ยน่าเสียดายอีกนิดเดียวจะชนะแล้วก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ด้านล่างตรงนี้เลยแล้วผมก็จะกลับมาอ่านแล้วก็คอย Interact อยู่เรื่อยๆ แน่นอนนะ แต่ถ้าเกิดอยากจะ request คู่ไหนเป็นพิเศษเนี่ย อยากให้เข้าไป request ในรายการเล่นตาม request นะฮะ เพราะว่าเวลาผมจะเล่นตาม request ต่างๆ เนี่ย ผมก็จะหยิบคอมเมนต์จากเล่นตาม request EP ล่าสุดอะเข้ามาเล่นนะฮะ โดยที่จะไม่ได้หยิบคอมเมนต์จากอย่างอื่นนะ เพราะฉะนั้นถ้ามาคอมเมนต์ในรายการ Top Tournament อันนี้ ผมก็อาจจะตกหล่นไปได้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีตัวไหน request เข้าไป request คลิปนั้นดีกว่านะ ผมก็จะแนบลิงก์อัลบั้มไว้ที่มุมขวาบนตรงนี้นะฮะ ก็คลิกเข้าไปที่part ล่าสุดแล้วก็คอมเมนต์ได้เลยนะ อยากรู้ซื้อเบเบลดที่ไหนก็ดูที่ description อยากสนับสนุนค่าเบเบลดก็สามารถ donate ให้ที่ปุ่ม Super Thanks ด้านล่าง วันนี้ไม่มีอะไรแล้วครับผม ขอบคุณมากครับ